สวัสดีครับสายล่าครับผมสายล่ามาเห็ดครับผม หาเห็ดปัวกับ พ่อใดอยู่ครับ มาหาเห็ดขมเอ้ยเห็ดเพิงบาดนี่ นี่ครับมากับ มือโปร จัด นี่ครับผมพอแล้ว เห็ดเพิงงามๆใช่เก็บเก็บเก็บ เก็บกองกองไว้ใส่แล้วครับ เอ้ยมาพอมองบัดนี้อีพ่ออีแม่ กดเอา เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว นี่ครับ พอดีพอดี พอดีเอา
ยานบอกมันแตก
เห็ดเผิงได้สิแตก แตกยาก กองไว้ก่อนครับ ไป ใส่หมูปูเหยียบด้วยหมูปูเอ้ย นี่ครับผม ปากยากเลยบัดนี้เอ้ยพี่พี่พี่บัดนี้มึงไอ้ปื้มเนี่ย <coughs> เหยียบซะหน่อยหน่อยหน่อย พี่ครับพี่ เอ๊ะ อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายปู เก็บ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  หอบเสียเลยบัดขาคอยตัดที่หลังครับเอาไปตัดอยู่เฮียน พ่อจะได้เสื้อ ไปถิ่มไว้อยู่ข้างๆบ้าน ในพูดหน้าบ้าน เอาเห็ดปวกหมานบอกหลายคือเพิ่นกะหมานเห็ดเพิงแท่น มาถึงม่อง ว่านก็ยังขี่กวนก็ยังขี่มาบ่ทันออกเนาะ หน่อยอยู่
ดอกไม้น้ำอยู่
อืม บุ้ยเพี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 ย เพียครับผมเฮ็ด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  เออ งามๆเลยครับ งามเลย งามเลย สามดอกสวยๆอุ้ย แกงนี่เมื่อคืนนี่ก็แกงแสบเป็นยังครับผม ลืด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 หลด เดี๋ยวเก็บเอาตัวนั้น โอ้ยโอ้ยน้ำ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  แม่น่าจะได้จอดรถหาเอาอีกอยู่
มีบ่
มีหลาต้นเลยเดี๋ยว เอาครับผมเดี๋ยวหาอีกก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม ยังหาเห็ดเผิงแล้ว พออีกครับผมเห็ดปวกบาน นี่ครับพี่ พี่ พอได้อยู่ครับ พี่นี่มุดเจาะกินครับผม จิ้มเป็นประตู ปุ่นข้างในอีกแม่นบ่ แม่นบ่บานจงคงจริงๆอยู่นะ
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่
แม่นบ่ เอาครับผมเดี๋ยวผมสิเก็บก่อนเนาะครับเนาะบ่แม่นมีขาตั้งกล้องไหม บ่ได้เตรียมมา
มี เห็ดบ่
ครับผมพออีกแล้วครับเอ็ดปวกสองดอกโอ้ย พ่อก็พ่อบ่คือบ้านคือเมืองเขา ของเขาพ่อเป็นอุ้มเป็นหน่วยของพ่อ เจละดอกสองดอก โอ้ย คนสิบ่หมานบ่หรือจังได นั่นเห็นบ่เขาโอ้ยหักซ้ำ โอ้ยปวกกินแหม อืม ปวกกินเอา กินก้อนกระซ่า กินหลังคากระแท่นได้ก็ได้เกือนตัวนี้เอา โอ้ปวกกินก้อนครับผม ตายตาย เอาหาไหม ครับผม พอแล้วครับนี่ครับผม จิ้มด้วยบาท โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย่างให้อีกก่อน ได้ละ ได้ละจ้ะ อ๋อนี่หัก คือเป็นหนึ่งสี่ นี่ครับผม ปีนทองปะงาง แตก เอาครับผมให้ผม จัดการก่อน จิ้มก่อน เหลือตาเขาบ่จักคือ ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับจะหาโมงเช้าแล้วเดี๋ยวครับได้สำเร็จแล้วครับ เฮ็ดเผิงครับ นี่ก็เฮ็ดเผิงอีกถุงหนึงครับ นี่ก็เฮ็ดปวก รวมมิตร ออยครับผมออยศิลป์ เอาครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ